สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคมปี 2565 ค่ะ เราก็ก้าวเข้ามาสู่ปี 2565 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้กับทุกๆคนทุกๆท่าน ถ้าเกิดว่าท่านได้เจอเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีในปีที่ผ่านมา ก็ขอให้ปล่อยวางและเปลี่ยนเหตุการณ์นั้นให้กลายเป็นประสบการณ์ ให้กลายเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าจะได้นำมาปรับใช้ในปีนี้นะคะ แต่สำหรับท่านใดเจอเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น มีกำลังใจ มีเงิน มีงานนะคะ ก็ขอให้สิ่งนี้ได้อยู่กับตัวท่านต่อไป แล้วก็ขอให้เจริญก้าวหน้ากันทุกๆคนทุกๆด้านในชีวิตกันเลยนะคะ ที่สำคัญขอให้รวยๆ เฮงๆ รับปี 2565 นี้กันทุกคนกันทุกท่านค่ะ ก็ขออวยพรอวยชัยกันตั้งแต่เริ่มต้นคลิปแบบนี้เลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงเดือนมกราคมปี 2565 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะจะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่มีดาวหลายดวงมาโคจรทับราศีเกิดของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารนะคะ ดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงาน และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของคุณค่ะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะ ที่ทั้งสองดาวนี้โคจรมาทับเนื้อทับตัว ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีธนูการโคจรของดวงดาวในลักษณะนี้นะคะ ส่งผลดีต่อดวงชะตาเรามาเริ่มกันที่เรื่องการงานเลยนะ เริ่มมาเดือนแรกของปีแบบนี้มกราคมปี 2565 แบบนี้นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่างานเยอะค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องเคลียร์ บางคนมีงานเก่าที่ค้างคาอยู่ปิดปีใหม่ไปเริ่มต้นมาเปิดวันทำงานมาวันแรกคุณต้องรีบเคลียร์ รีบจัดการอะไรที่มันยังค้างคาอยู่ต้องสะสางให้เสร็จ หรือบางคนอาจจะปิดจ็อบงานเก่าไปแล้วมาเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ตั้งแต่ต้นปีลุยงานเต็มที่ไม่ได้เดินนะวิ่งเลยนะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการงานคือคุณรีบปั่นงานเต็มที่รีบทำเต็มที่มันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูมีไฟมากๆเลยนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องเคลียร์คนที่ค้าขายอาจจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะมากในช่วงนี้การค้าขายก็จะเริ่มส่งผลดีต่อตัวคุณค่ะบางคนนะคะเริ่มต้นปีใหม่มานะอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองเลยก็ว่าได้เตรียมตัวลาออกจากงานประจำมาจับธุรกิจของตัวเองหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการทำควบคู่ไปกับงานประจำนะคะหลายสิ่งหลายอย่างจะนำตัวของชาวลัคนาราศีธนูไปสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้นอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหนักเครียดนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการและพบเจอเพราะดาวหลายดวงโคจรมาทับลัคนาคุณนะคะการที่มีดาวหลายดวงนั่นหมายความว่าดวงดาวดึงเรื่องราวต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณต้องจัดการให้คุณต้องเคลียร์ค่ะแต่การที่ดาวดึงเรื่องราวต่างๆนานามานั้นมันก็เป็นจังหวะที่ตัวคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเช่นเดียวกันค่ะการที่ชาวลัคนาราศีธนูมีดาวหลายดวงมาทับตัวแบบนี้จะส่งผลในเรื่องของชื่อเสียงคุณทำงานอยู่ในสายงานใดคุณจะเป็นที่รู้จักในสายงานนั้นๆมากยิ่งขึ้นดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ยังเป็นดาวของความสุขความสนุกด้วยคุณจะสนุกกับการทำงานคุณจะมีความสุขกับการทำงานและคุณจะมีชื่อเสียงเป็นผลตอบแทนคุณจะได้เงินได้โชคลาภได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเช่นเดียวกันหลายสิ่งหลายอย่างจะลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นดาวพระอังคารนะอย่างที่สมัยบอกไปเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะก็โคจรมาที่ราศีเกิดของคุณเพราะฉะนั้นจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ชาวลัคนาราศีธนูการที่คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรจะข้องเกี่ยวกับบริวารพนักงานคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของคุณข้องเกี่ยวกับบุตรหลานคุณนะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่พนักงานแข็งข้ออาจจะมีเกณฑ์ที่พนักงานลาออกรับคนใหม่เข้ามาหรือเปลี่ยนแปลงพนักงานเปลี่ยนระบบโครงสร้างของบริษัทจัดย้ายโยกเปลี่ยนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมเดือนแรกของปีมันเป็นสัญญาณที่จะทำให้คุณมีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นความยุ่งความวุ่นวายต่างๆคุณจะได้เคลียร์ได้สะสานให้มันเสร็จในเดือนนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นไปงานก้าวกระโดดงานเดินหน้าแบบเต็มที่เต็มกำลังอย่างแน่นอนค่ะ อีกประการหนึ่งนะคะที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องพึงระลึกเลยนั่นก็คือในช่วงเดือนนี้การทำงานของคุณจะต้องเอาไปสัมพันธ์กับความสวยงามเพราะดาวพระศุกร์โคจรมาทับตัวดาวพระศุกร์เป็นดาวของความสวยงามค่ะดาวพระศุกร์เกี่ยวข้องกับผู้หญิงค่ะคุณทำธุรกิจอะไรอย่างเช่นทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเอาการตกแต่งแพ็กเกจตกแต่งอาหารให้มันดูสวยงามให้มันดูดีคนซื้อจะได้มองแล้วสะดุดตาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามได้เสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับต่างๆนานาผลิตภัณฑ์เสริมความงามครีมอย่างนี้นะคะจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะแต่ถ้าใครไม่ได้ทำเกี่ยวกับด้านความงามโดยตรงอย่างที่สมัยบอกไปนะจะต้อง adapt เอาความสวยงามไปใส่ในธุรกิจของคุณดาวพระพุธก็มาอยู่ที่ราศีธนูราศีเกิดของคุณต้องใช้ปากให้มากใช้ความคิดให้มากใช้การพูดการอ่านการเขียนให้มากค่ะนี่เป็นสัญลักษณ์ของดาวพระพุธเอามาประกอบกับงานของคุณนอกจากความสวยงามแล้วต้องหมั่นพูดหมั่นเจรจาใช้คำพูดที่อ่อนน้อมถ่อมตนประนีประนอมจะก่อให้เกิดรายได้และเงินทองเข้ามาใครเป็น เจ้าของร้านมีกิจการนะหรือว่าบางคนนะคะเป็นอาเจ้อาซ่อต่างๆนานาพยายามออกมาเจอลูกค้าเองพยายามออกมาคุยกับลูกค้าเองมาเจรจาเองมาปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเองจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะพิจารณาในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างค่ะในเดือนมกราคมนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคนะคะเป็นลาภปากเป็นการทานอาหารอร่อยเป็นการได้ไปสถานที่ที่ผ่อนคลายได้เดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ที่เป็นแหล่งธรรมชาติมีน้ำมีภูเขามีต้นไม้มีทุ่งหญ้าประมาณนี้นะมันเป็นบรรยากาศดีๆค่ะคือจะได้โชคจากความสุขจากดาวพระศุกร์มันเป็นการเดินทางไปในสถานที่ที่คุณพึงพอใจหรือได้ทานอาหารอร่อยหรือได้อยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมแล้วมันมีความสุขประมาณนี้เลยนะได้ใช้เงินจับจ่ายใช้เงินซื้อของสวยงามให้รางวัลกับตัวเองได้ช้อปปิ้งได้ของใหม่เข้าบ้านค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคนเพศหญิงไม่ว่าจะเป็นคุณแม่พี่สาวน้องสาวหรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศหญิงมีการช่วยเหลือจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงเข้ามาค่ะเขาเหล่านั้นจะช่วยเกื้อหนุนสนับสนุนคุณในด้านการเงินหรือผลิตภัณฑ์กิจการงานที่คุณทำอาจจะเป็นการตอบโจทย์บุคคลเพศหญิงมากกว่าบุคคลเพศชายแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะในเดือนมกราคมนี้มีเกณฑ์จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยสำนักงานออฟฟิศค่ะอาจจะได้มีการใช้เงินซื้อทรัพย์สินหรือว่ามีการปรับปรุงตกแต่งต่อเติม maintenance ซ่อมแซมเกี่ยวกับบ้านรถนะชาวลัคนาราศีธนูเมื่อหาเงินมาได้แล้วเหมาะในการซื้อทรัพย์สินเก็บไว้ค่ะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นการทำเพื่อให้มันสอดคล้องกับดวงชะตานะคะถ้าคุณเก็บเงินสดอาจจะหมดแต่ถ้าคุณซื้อทรัพย์สินโอเคมันยังได้เป็นทรัพย์สินมาแล้วก็สร้างกำไรให้คุณในอนาคตได้นะคะในเดือนนี้หาเงินได้หมุนเงินได้คล่องตัวค่ะสมัยไม่ค่อยห่วงเรื่องการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีธนู รายจ่ายของคุณมีเช่นเดียวกันค่ะ จ่ายไปกับการเดินทาง กินเที่ยวใช้ช้อปปิ้ง ส่วนมากใช้จ่ายเงินไปกับความสุขค่ะ ไม่ค่อยที่จะใช้จ่ายเงินไปในด้านความทุกข์ ด้านความทุกข์ก็อย่างเช่นเจอของเสียของพังอุบัติเหตุหรือการเจ็บไข้ได้ป่วย ส่วนมากแล้วชาวลัคนาราศีธนูจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับด้านความสุขซะมากกว่านั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครที่มีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีต้องไปพบแพทย์พบคุณหมอ แล้วคุณวางแผนมาแล้ว สามารถที่จะไปได้เลยนะ ในเดือนนี้จะผ่าตัดจะศัลยกรรม หรือว่าจะมีการส่องกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับการรักษาทางการแพทย์ดีหมดเลยนะ สามารถทำได้ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณคือดาวพระพฤหัสและดาวพระพฤหัสก็โคจรอยู่ในเรือนของดาวพระราหู ถือว่าเหมาะแก่การผ่าตัดส่องกล้องในแก่การศัลยกรรม สามารถทำได้ลุยได้ค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คนโสดจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ ได้เจอกับคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านการพูด การอ่านการเขียน เจอคนที่พูดดี พูดเก่ง เอาใจเก่งประมาณนี้ค่ะ หรือว่าอาจจะเจอคนที่เขาให้กำลังอกกำลังใจคุณดี คุณอาจจะเจอเขาในยามที่คุณทุกข์แล้วเขามาให้กำลังใจคุณพอดี แล้วคุณก็ใจอ่อน มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ลักษณะนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่นั่นแหละ คอยเป็นกำลังใจ คอย support กันในทุกๆด้าน ซึ่งถือว่าเป็นมุมที่ดีของชีวิตเลยทีเดียวค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ